รู้หรือไม่ว่านมควายเป็นนมที่มีการผลิตและบริโภคมากเป็นอันดับสองของโลก รองจากนมวัว ในต่างประเทศมีการบริโภคผลิตภัณฑ์จากนมควาย โดยเฉพาะที่อินเดีย อิตาลี และบัลแกเรีย นมควายให้โภชนาการที่สูงกว่านมวัวในหลายด้านที่สำคัญ เช่น นมควายมีปริมาณแคลเซียมมากกว่านมวัวถึง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีปริมาณโปรตีนที่มากกว่านมวัวถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โดยปกติแล้วนมควายสามารถให้พลังงานหรือมีจำนวนแคลอรี่ที่มากกว่านมวัว ยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบง่ายๆ เช่น ในนมหนึ่งกล่องที่มีปริมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นมวัวจะให้พลังงาน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลแคลอรี่ แต่ในขณะที่นมควายจะให้พลังงานถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ นมควายให้พลังงานได้มากเกือบเป็น สอง เท่าของนมวัว ซึ่งจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการดื่มนมให้ได้พลังงานสูงๆ ที่น่าสนใจคือนมควายมีปริมาณของคอเลสเตอรอลที่ต่ำกว่านมวัวมากถึง สอง เท่าซึ่งการที่คอเลสเตอรอลต่ำก็จะช่วยลดสาเหตุของการทำให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือด หรือภาวะไขมันในเส้นเลือดสูง จึงไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่นมควายกลายมาเป็นนมยอดนิยมอันดับต้นๆของคนในหลายประเทศ
เป็นผลการตรวจออกมาที่ชัดเจนว่าน้ำนมควายเป็นน้ำนมที่มีแคลเซียมที่สูง โปรตีนสูง ไขมันสูง แต่มีคอเลสเตอรอลต่ำนะฮะ
อันนี้เพิ่งทำเลยค่ะอันนี้เราเพิ่งผลิตนมกันออกมาเลย
อืม อ๋อ นี่ดื่มได้เลย
ได้ได้เลยค่ะลอง test ได้เลยค่ะ
ลอง test ได้เลย
ได้เลยค่ะ
รบกวนนะคะเพื่อความ
ได้ได้เลยค่ะ
จริง
หมุนได้เลยหมุนได้เลยไม่ต้องแกะใช่ค่ะ
หมุนได้เลยไม่ต้องแกะ
รบกวนเขย่าก่อนนิดนึงเพื่อให้ไขมันเขาอะ
นี้ อ่า
แตกตัว
อันนี้ใส่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรทั้งนั้นคือจืดจืด
ไม่ใส่อะไรเลยค่ะอันนี้นมนมจริงๆเลยใช่ค่ะแค่ผ่านการพาสเจอไรซ์อย่างเดียวเลยค่ะ
นมจริงๆเลยนะคะ
ถ้าไขมันเขาหนาอย่างแช่ไว้หลายวันอย่างเงี้ยไขมันเขาหนาใช่ไหมคะให้เราเขย่าแรงเยอะๆหน่อย เป็นไงคะ
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยค่ะ
เป็นนม
เหมือนนมวัวสดก็เหมือนค่ะ แต่ข้นกว่านมวัวสด
เขาจะมีไขมันที่เยอะกว่าใช่ไหม
เหมือนแบบ ใช่ค่ะ เหมือน เหมือนโยเกิร์ตผสมนม อืม
เขาเป็นตัวที่ไขมันสูงค่ะแต่เป็นไขมันดีนะคะไม่ใช่ไขมันเหลว
ส่วนเรื่องของรสสัมผัสของนมควายนั้นจะมีความมันและมีความเข้มข้นกว่านมวัวค่ะ ปัจจุบันมีการจำแนกควายเอเชียออกเป็นสองประเภท คือควายปรัก Swamp Buffalo คือควายสำหรับเลี้ยงเพื่อใช้แรงงาน ควายแม่น้ำ River Buffalo คือควายสำหรับเลี้ยงเพื่อผลิตนมโดยเฉพาะ ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมไปดูตามฟาร์มควายนม ก็จะเห็นแต่ควายแม่น้ำเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะและในบรรดาควายแม่น้ำจะมีสายพันธุ์ที่ให้นมดีที่สุด นั่นก็คือสายพันธุ์มูล่า ซึ่งถูกตั้งฉายาว่า Queen of Buffalo ควายสายพันธุ์มูล่าเป็นควายที่นิยมเลี้ยงในแถบทวีปยุโรปและอเมริกาใต้ โดยมีต้นกำเนิดในรัฐฮิริยานา และรัฐปัญจาบของประเทศอินเดีย ควายมูล่าหนึ่งตัวสามารถให้ปริมาณน้ำนมเฉลี่ยราวๆ สิบถึงสิบหก ลิตรต่อวัน ในขณะที่วัวสามารถผลิตน้ำนมได้เฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรต่อวัน นั่นหมายความว่าในภาพรวมควายสามารถผลิตน้ำนมได้น้อยกว่าวัวนั่นเองค่ะ ปัจจุบันในประเทศไทยมีฟาร์มควายนมโดยเฉพาะอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ มีชื่อว่ามินิมูราฟาร์ม และก็ยังมีฟาร์มควายนมสายพันธุ์ไทยด้วย เช่น สอนสิริฟาร์มที่จังหวัดปราจีนบุรี ที่นำควายไทยอย่างควายปลักมาพัฒนาสายพันธุ์เพื่อผลิตน้ำนม
ในส่วนของฟาร์มเราเราพยายามอ่าเราจะทำยังไงให้ควายไทยเนี่ยเราจะหาประโยชน์จากเขายังไง อ่าให้ได้ประโยชน์มากที่สุด แล้วก็สามารถนำไปแปรรูปแล้วก็อ่าให้มันมีมูลค่าให้ตัวเขาเพิ่มมูลค่าให้ตัวเขา แล้วก็ตัวเราให้ได้มากที่สุดครับ
อืม นี่โทนี่ค่ะตั้งแต่จับ ควายออกมาจากคอกแล้วมาเข้าซองเพื่อรีดน้ำนมเนี่ย
ครับ ครับ
แสดงว่ามันไม่ได้นิ่งเหมือนวัวนมในฟาร์มใช่ไหมที่จะเข้าพิษได้ง่าย
ใช่ครับ ใช่ครับอันอันนี้ก็คืออย่างช่วงแรกก็คือเหมือนเราก็ต้องมาฝึกด้วยครับ ฝึกให้เขาชินเพราะว่าอย่างบางครั้งก็คือด้วยลักษณะนิสัยของเขาไม่ใช่พันธุ์นมโดยแท้อย่างเงี้ยครับ
ๆอืม
และทั้งสองฟาร์มนี้ก็ยังได้มีการนำน้ำนมควายไปแปรรูปเป็นสินค้าอื่นๆด้วยนะคะ อาทิเช่น พุดดิ้งนมควาย โยเกิร์ต มอสซาเรลล่าชีส ริคอตต้าชีส เนย น้ำมันกีหรือเนยใส ใช้สำหรับทำเครื่องแกงสำหรับอาหารอินเดีย รวมไปถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอย่างสบู่ และลิปบาล์มนมควาย ปฏิเสธไม่ได้ว่านมคืออาหารหลักอีกอย่างหนึ่งของคนทั่วโลกค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านใช้นมควายให้ลูกๆกินตลอดตั้งแต่เด็กด้วยคุณประโยชน์ที่อัดแน่นมากกว่านมวัวหลายเท่าตัว นมควายจึงเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย เสริมสร้างพัฒนาการของเด็กและนักกีฬาได้เป็นอย่างดี และนี่คือเรื่องราวที่ The Spotlight นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ